สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ พบพ้อกับช่องผู้จัดการแม่คนสวยกับน้องตุ๊กตักนะคะคนรักเกษตรเด้อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ช่วย
ค่ะ
นะคะ มาซอยหยัง
มาซอยถาม
เป็นตัวปัญหา
ยังมีปัญหา
ยังมีปัญหา มื้อนี้นะคะผู้จัดการแหวกับน้องตักนะคะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใส่ในสวนเฮาค่ะ พี่น้องคะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มีประโยชน์ <laughs> สงสัยมื้อนี้มีผู้ซอยมา ดิ้นพันกันนะคะ กกดิ้นแข็งนะ <laughs> ประโยชน์ของจุลินทรีย์นะคะ เขาเอิ่นว่า น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะ พี่น้องคะเฮ็ดจังใดค่อยสิเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ พี่น้องมื้อนี้เฮามีสูตรมีเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะบ่ว่าบ้านใดผู้ใดนะคะ บ่จำเป็นต้องไปหาความรู้หลายค่ะ พี่น้องนะคะเมืองคลิปนี้ก็เฮ็ดเป็นเลยนะคะแล้วก็ผู้ใดอยากได้เทคนิคอีกหลายๆอย่างนะคะบ่ว่าจะเป็นเฮ็ดด้วยไข่เน่าหรือว่าเฮ็ดด้วยกะปิโน่นนี่นั่นนะคะ อยู่ใน YouTube หลายแห่งค่ะพี่น้องนะคะ คลิปมื้อนี้ก็เป็นคลิปเบสิกพื้นฐานแห่งค่ะสำหรับคนที่มือใหม่เนาะค่ะอยากเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใส่ในสวนค่ะพี่น้องคะประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุไปย่อยสลายพวก ธาตุอาหารจังซี่นะคะเพิ่มถ้าหาสมมุติว่าเฮาไป รดน้ำรดผักจังซี่เนาะค่ะรดผักเนาะไปผสมน้ำรดผักเฮาผักเขาก็จะมีประโยชน์คือไปเพิ่มไนโตรเจนนะคะ ให้ใบเขียวใบงามนะคะ หน่วยดกนะคะ พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือนิยมใส่สำหรับคนที่รักสุขภาพที่บ่นิยมใส่เคมีนะคะ พี่น้องมื้อนี้นะคะเฮาสองคนก็จะพากันมาปรุงอาหาร <laughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะให้พี่น้องเมืองเนาะค่ะเนาะวัสดุของเฮานะคะเอาตัวคือบ่เว้า ตัวคือบ่เว้าเนี่ย <laughs> มือใหม่ค่ะนะคะ อันนี้เป็นเลขาเด้อค่ะ พี่น้อง วัสดุในการทำนะคะ น้ำปลานะคะ พี่น้องยี่ห้อใดก็ได้นะคะ บ่ได้โฆษณาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ชูรสนะคะใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
แม่นนั่นล่ะโอ้เอาแต่เว้าเนาะพ่อเว้าก็ถือของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็กะปินะคะกะปินี่ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่นมีถาดอาหารหลายนะคะ เพราะว่าทำผ่านวิธีการหมักอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะถาดอาหารเพิ่นก็จะหลายบ่ใส่ก็ได้นะคะ พี่น้องแต่สำหรับผู้จัดการก็จะเร่งนิดนึงใส่แล้วรู้สึกว่ามันแดงไวนะคะ บางเทื่อแค่1อาทิตย์ก็สามารถแปลงโฉมเป็น จากสีมนๆนึงสิกลายเป็นสีแบบนี้นะคะ พี่น้อง แล้วก็ไข่นะคะไข่ดังไฟเหรอบ่ ดังไฟเหรอบ่
ยัง ยังค่ะ
บ่เอ้าตอกเลย เดี๋ยว ที่ขาดบ่ได้นะคะ พี่น้องก็ยังก็
กระบวง
กระบวง <laughs> ขาดบ่ได้กระบวง วิธีการผสมนะคะ พี่น้องผู้จัดการจะใส่ไข่3หน่วยต่อน้ำ12 ลิตรนะคะ ส่วน1ส่วนต่อ1ส่วนหมายถึงจังไหนอีกล่ะ หมายถึงไข่หน่วยหนึ่ง
ค่ะ
น้ำปลาช้อนหนึ่ง ชูรสช้อนหนึ่งแต่กะปิเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ พี่น้องมันสิเข้มเนาะ
เอาไปกินหมกม่วง
เอาไปกินสมบกม่วงน้ำปลาหวานค่ะพี่น้องนะคะเอาตอกเลยอีละ3 ฟองนะคะ น้ำปลา3 ช้อน กินน้ำปลาพี่น้องเสียบดัง1 2 3พี่น้องคะบางคนนี่เปลือกไข่ยาจิมิละขยำใส่
ใส่นี่เลยใช่ไหม
บางคนนี่ เดี๋ยวเด้อบางคนเปลือกไข่เพิ่นกับบ่ใส่ค่ะพี่น้องแต่สำหรับผู้จัดการนะคะเปลือกไข่นี่คือแคลเซียมที่ดีแห้งค่ะ เราสามารถขยำใส่ได้เอา1ช้อน แต่คนก็ยังมากินผงชูรสโอ้ <laughs> แต่คนก็ยังมากินผงชูรสน่าใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าอู้อ้าวแถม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  พูนเสียงเอ้ย นะคะพืชผักเพิ่นกะมักชูรสคือกันค่ะพี่น้องนะคะ เอ้า เอายางเอ่ยไปบ่
อุ้ยเยอะมาก
หือ โมเมนโตเอายางเอื่อยไปบ่ กะปินะคะจะใส่แค่นิดเดียวนะคะ
เรายังไม่ได้ชิมอย่าเพิ่งมา
นี่แหละประมาณนี้ ประมาณนี้เอาเหียมันเหียอีหล่ะ ที่จริงอ่ะเอ่ยว่าใส่มือขยำนี่มันสิแบบว่าเหมือนสมจริงมากเลยนะ
นัวใช่ไหม
ใช่ทำไมหนูไม่ทำละลูก
นี่ใช่ไหมคะ
<laughs> หมักเด้ เอ้าเขาใส่ซ้อนนี่
เอ้า
แต่ว่าบางคนเพิ่นใส่ถุงมือเนาะค่ะเพิ่นใส่ถุงมือเพิ่นก็สิแบบขยำขยำเลย แล้วก็ใช้การตี เปลือกไข่มันก็ใหญ่โพดอยู่อีหล่ะตัวคือบ่หยำก่อนตัวหยำแล้วตัวก็คายลงสินะหนู
ผู้จัดการกับบ่พาเฮ็ดเนาะ
<laughs> หอยมันตัวยากกว่านั้นตัวนี้ นี่เป็นสูตรที่แบบว่า เร่งนะคะเป็นสูตรเร่งรัดเลยนะคะพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดมานี่1 อาทิตย์นะคะ1 อาทิตย์วันนี้หลายคนถามเขามาว่าแล้วน้ำล่ะเขาใส่น้ำหยังตัวคือบ่ถามเขาเอาไม่ตัวถามเอ่ยก่อนเขาใส่น้ำหยังไว้สิ
น้ำเขาใส่น้ำหยังคะจัดการ
<laughs> น้ำนี่นะคะพี่น้องเขาสามารถใส่ได้น้ำหยังก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าผู้จัดการจะนิยมใส่น้ำในสระนะคะเพราะว่าน้ำในสระเฮานี่เอาตี น้ำในสระเฮานี่เขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วค่ะพี่น้องจุลินทรีย์นี่คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะถ้าเขาใส่น้ำก๊อกเขาต้องตากแดดไว้2 ถึง 3 วันนะคะแล้วก็เขย่าเขย่าเพิ่นนะคะเขาก็สิเอามาใส่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ของผู้จัดการนี่ก็คือจะเอาน้ำกอกเอาในสาเขาเลยเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วแล้วก็ มันก็จะเป็นเร็วจังสินะคะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะน้ำที่ห้ามาจากสาก็จะสีมนๆจังสินะคะนี่ได้ที่เราไปหลาซิมเด้อบัดนี้เด้อ ตัวง่ายอยู่พี่น้อง
อยากใส่กะปิอีก
อยากใส่กะปิอีกอยู่มันบ่นัว
กะปิกับชูรส
เอาละเอาละเอาละ วิธีการเด้อค่ะบัดนี้เด้อแต่ว่า ผู้จัดการนะคะอันนี้คือไผใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่ว่าผู้จัดการนี่คือจะเอาหัวเชื้อเก่านะคะพี่น้องที่เฮาเฮ็ดไว้ที่มันเป็นอยู่แล้วนะคะมาเติมนะคะเพื่อที่จะเป็นการเร่งอีกคูณ2สินะคะเอา อันนี้มักใส่หลายค่ะพี่น้องผู้ใดมีหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อค่ะแต่ว่าผู้จัดการนี่ก็จะ มักใส่หลายๆอันนี้นี่จริงๆนี่ตัวนี้น่ะเฮาเอามาเติมในนี่ก็ได้ค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮา ปรุง เขาหยังอ่ะใส่อันนี้ไปแล้วสิอู้หอมแฮงน้อยล่ะ
หอมชวน หอมหวนชวนรับประทาน
ชวนรับประทานนะคะอ้าวเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิ วิธีการเอาใส่เฮาเอาใส่แบบพอประมาณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าใส่เยอะจนเกินไปอ่ะมา
ขวดละเท่าไหร่ดีคะ
ขวดละช้อนค่ะลูก ขวดละช้อนเอากิน นี่สองเขาใส่ส่วนครึ่งก็ได้สองช้อนก็ได้เราเยอะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องไม่ต้องใส่หลายเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยจริงๆเขาเติมจุลินทรีย์ไปนะคะเขาเลยใส่2ช้อนนะคะ ใส่ไปเลย2ช้อน นี่ อันบุ้ยไฟเปิดฝาให้
เปิดทำไมนั่ง
ต้องให้บอกต้องให้บอก ไม่มาเปิดซอยกัน อันนี้ขวดลิตรเคิงเนาะลิตรเคิงต้องใส่สอง ครึ่งไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราเติมจุลินทรีย์จริงๆหัวเชื้อนะคะเขามาเติมแยกต่างหากก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เราเติมต่างหากได้นะคะนี่ค่ะเขาก็เติมไปแบบนี้นะคะ เปลือกเขาก็ใส่ไปเลยค่ะพี่น้องนะคะเปลือกไข่มีประโยชน์มากนะคะพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดไว้เด้อค่ะในสวนเฮานะคะเพราะว่าเขามีประโยชน์ค่ะ เขาสามารถดับกลิ่นก็ได้นะคะพี่น้องผู้ใดเลี้ยงไก่ไข่ไก่บ้านนะคะเขาสามารถแบบว่าเอาไป ผสมนะคะแล้วก็ฉีดผสมน้ำนะคะแล้วก็ฉีด ในคอกไก่คอกเป็ดเฮาก็ได้ค่ะนะคะเขาสามารถดับกลิ่นได้เด้อค่ะเด้อ หอยอันนี้เฮาสิได้บักหลายนึงเด้หนูเพราะว่าจริงๆปกตินะคะไข่3ฟองผู้จัดการจะเฮ็ดแค่12ขวดเด้อค่ะพี่น้องแบบสูตรเข้มข้นนะคะ แต่มื้อนี้บ่เข้มข้นปานใดเมื่อกี้ลงเทน้ำไอ้หัวเชื้อเพิ่นลงไปนะคะแต่ว่าก็เป็นคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะอันนี้เขาใส่แล้วบ่เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
เอาใส่แล้วบ่ เอาไปใส่ต่อให้มันเบิดจากขวดนี้มานี่ นี่ค่ะหัวเชื้อนะคะเขาสามารถมาเติมแบบนี้ได้ค่ะพี่น้องนี่ เติมหน่อยเติมหลายขึ้นอยู่กับของที่เขามีเด้อพี่น้องเด้อเอากำลังไผกำลังมั่นเด้อค่ะเด้อ ที่หัวเชื้อนะคะ เติมไว้เพื่อก็จะเป็นไว้นะคะ เขาไปเล่งเขาไปซอยกันให้เพิ่นให้จุลินทรีย์ทำงานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพอเติมเข้าไปปุ๊บนี่สีสวยเลยค่ะพี่น้องนะคะเมือง พอเติมเข้าไปสีก็สีออกประมาณชมพูนิดๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพี่น้องเด้อเอาไปตั้งไว้ตากแดดนะคะเขาสามารถตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือสินอนไว้ก็ได้ค่ะพี่น้องนี่เด้อ หรือจะนอนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า วิธีการดูแลเด้อค่ะ พี่น้องมันว่าชิมไว้เลยเด้อค่ะ สังเกตว่าคนที่เฮ็ดน้ำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นหยังคือเพิ่นก็ยังเป็นสีขาวอยู่คือเก่านะคะ ให้พี่น้องสังเกตว่าขวดที่เป็นสีขาวนี่ เพิ่น มีแก๊สข้างในบ่จั่งซี้นะคะเฮาต้องแบบว่าไปบ่ต้องเปิดฝาก็ได้พี่น้องค่อยๆลีออกให้ลมเพิ่นออกให้แก๊สเพิ่นออกนะคะเดี๋ยวจุลินทรีย์จะทำงาน เพราะว่าเพิ่นก็ต้องการออกซิเจนเหมือนคนเฮาคือกันค่ะพี่น้องนะคะ นั่นคือการสังเกต เพราะว่าหลายๆคนถามผู้จัดการว่าข่อยก็เฮ็ดคือเจ้าบอกเป็นหยังของข่อยมันคือเป็นสีขาว เป็นสีมนๆสีแบบนี้นะคะ พี่น้องนะคะ นั่นก็เพราะว่าเขาขาดออกซิเจนนะคะ พี่น้องคือแบบแก๊สเพิ่นหลายนะคะเฮาก็ต้องไปเปิดให้เพิ่นนี่เฮาไปตากไว้นี่เฮาก็ต้องเขย่าทุกมื้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปเขย่าเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้คือเก่านะคะ แต่ว่าคนเขย่าเอาเขย่ายังไงหนู
เดี๋ยวนะคะ ปิด
เขย่ายังไงเดี๋ยวให้เพิ่นเขย่าให้ดูเด้อค่ะน้องเพิ่นเขย่าได้เขย่าเก่ง แม่นอยู่บ่
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
พุ่นเขย่าเฮ้ยอันขวดอื่นสิเหียไปนำแล้วนี่
แก้วมา
โอ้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  บ่ได้เติมเบิดแม่นบ่ ได้แค่นี้แม่นบ่
มีห่อนี้ค่ะ
โอ้
อันนั้นมันเบิดก่อน
โอเค อ้าวเดี๋ยวต่อไปเฮาสิให้เลขาเฮาเป็นคนผสมเองนะคะ จับมือทำค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าอันบางเทื่อเฮาก็ขี้คร้านเฮ็ดน่ะนะคะเฮาก็สิใส่ผู้อื่นเฮ็ดจังซี่นะ ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยนะนี่ที่เฮาที่มาสอนมื้อนี้นั่นน่ะ อันผู้อันยืนเบิ่งก็จำไว้เด้อเนี่ยช่วยได้เฮ็ดเองสินะ ตัวนี้บ่ทันได้ใส่
ตัวนี้เหรอ
แม่นบ่ทันได้ใส่หัวเสือ เฮ็ดเป็นอยู่แม่นบ่เมืองแล้วเป็นเพิ่นว่า โอเคเลยซั่น
เป็น
เป็นเพิ่นว่า ไผบ่มีหัวเชื้อบ่ต้องเติมก็ได้ค่ะ พี่น้องแดงคือกันนะคะ ผู้ใดมีก็เติมลงไปค่ะ พี่น้องนะคะ ใจฮ้อนใจฮ้อนนะคะ
อ๋อแมง
พอดีเลยโปรตีน โปรตีน นี่มันนุ่งฮอดขวดนี่บ่
จ้ะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปเฮาสิให้เลขาเฮาเป็นคนสาธิตนะคะ ให้เพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งว่าเพิ่นสิจำสูตรได้บ่แต่ว่าผู้นี้ก็สินักแต่ชูรสนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่สิบ่คือเฮาปานใดนะเพิ่นก็สินักชูรส แม่น เอาตะกร้า เอาตะกร้ามาใส่แน่ น้องใหม่ ใจเกินร้อย
บ่แม่นใหม่พัชรีบอก โอ้ย
ขอบคุณใหม่พัชรีสิ
ไม่ใช่พัชรี ขอบคุณไม่เป็น
อันนี้เฮาก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดอีกส่วนที่เหลือนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะค่ะ ก็จะมีประโยชน์กับไผหลายๆคนที่อยากเฮ็ดไว้ใส่ในสวนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ผู้จัดการแม่คนสวยกับน้องตั๊กคนรักเกษตรนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ